สวัสดีครับทุกคนผมเคนชินเองฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับเกม Shadow of Doubt นะครับผมซึ่งเกมนี้นะฮะจะให้คุณเนี่ยรับบทเป็นนักสืบอิสระนะฮะและคุณเนี่ยจะต้องทำการสืบคดีฆาตกรรมต่างๆภายในเมืองนะครับอารมณ์แบบหนังนักสืบยุค 70-80 อะไรแบบนั้นเลยนะฮะซึ่งในทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับในเมืองเมืองนี้ก็จะมีคนตายนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับในการสืบคดีและจับกุมคนร้ายให้ได้ก่อนที่เขาจะลงมือใหม่อีกรอบนะครับแต่ว่าในเกมนี้นะครับเขาไม่ได้จำกัดวิธีการสืบคดีของเราเลยนะครับผมคือคุณสามารถเป็นนักสืบแบบไหนก็ได้เลยนะครับอารมณ์แบบว่าปีนช่องแอร์แอบเข้าไปในสถานที่ที่คุณห้ามเข้าแล้วก็ไปเอาข้อมูลแบบผิดกฎหมายแอบเข้าไปในบ้านคนอื่นเพื่อสืบคดีและเก็บหลักฐานหรือคุณจะไม่สนหน้าอินหน้าพรมอะไรพังประตูบ้านแม่งเข้าไปจับกุมมันเลยก็ได้นะฮะทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูกันว่าผมเนี่ยจะจับกุมคนร้ายได้ก่อนหรือผมจะกลายเป็นคนร้ายซะเองนะ <laughs> เริ่มมานะครับเราก็ต้องตั้งชื่อกันก่อนเลยนะฮะเอโดงาวะ โคคุน <laughs> เอโดงาวะโคขุนนะฮะชื่อนักสืบของเราแค่ชื่อก็บอกแล้วเป็นยอดนักสืบแสนอร่อย <laughs> นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย ดูเหมือนผมจะเป็นคนไร้บ้านนะฮะตอนนี้และเป้าหมายตอนนี้ของเรานะครับก็คือการไปหางานทำก่อนนะฮะเพราะว่าเราต้องรอให้คดีมันเกิดขึ้นก่อนถึงจะไปสืบได้นะฮะสวัสดีครับป้าผมคือยอดนักสืบเอโดงาวะโคขุนนะฮะไม่สนใจกูเลยก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆคนไร้บ้านก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนผมคือโคขุนนะฮะอ้าวหนีกูอีกแล้วคือผมวิ่งมาจะ10 นาทีอยู่แล้วนะผมยังไม่รู้เลยว่ามันต้องหางานทำที่ไหนเนี่ยวิร้านฟาสต์ฟู้ดต้องมีงานให้เราทำแน่ๆเลยมาเริ่มจากการทักทายก่อนนะครับสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับฉันไม่บอกนายหรอกเอ้านี่ผมถามดีๆนะเนี่ยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราซื้อโดนัทเป็นการเอาอกเอาใจเขาหน่อยแล้วกันครับนี่1อันมาเลยนี่ เดี๋ยวกินยังไงวะนี่ไง eat donut วิเขาทำอะไรอ่ะวิมันมีกระดาษด้วยเหมือนจะเป็นงานหรือเปล่ารอเขาก่อนฮะต่อคิวเป็นคนมีมารยาทฮะต่อคิวพี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้เอ้ารีบจังยังไม่จบเพลงเลยนี่ไงฮะ job listing หาตั้งนานมีอพาร์ตเมนต์ให้ซื้อด้วยครับ 1,200 บาทเราจะไม่กลายเป็นคนไร้บ้านแล้วฮะไหนดูซิมีงานอะไรให้ทำอันนี้คือ photography skill ตามแอบถ่ายคนเหรอกูไม่มีกล้องอะดิไหนดูซิว่ามีงานอื่นที่เหมาะกับเราไหมวิงานสืบเกี่ยวกับบริษัทเหรอน่าสนใจฮะไหนงานนี้ล่ะ ตามจับผู้ต้องสงสัยหัวรุนแรงโอ้ยอันตรายแต่ได้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนครับผมว่าเราเจองานที่เหมาะกับเราแล้วฮะมีปัญหาด้านความโกรธเหรอเปลี่ยนมันเป็นเงินสิ <laughs> ถาม staff เกี่ยวกับทอร์เรนซ์เหรอฮะโอเครับงานมาเลยฮะทอร์เรนซ์ครับผมมารับงานฮะเหมือนเขาจะให้รูปถ่ายตำแหน่งที่ซ่อนของกระเป๋านะครับผมซึ่งในกระเป๋านะครับก็จะมีข้อมูลของเป้าหมายของเราอยู่นะฮะ ที่มันคุ้นมากเลยฮะคุ้นเหมือนเราเคยเดินผ่านมาก่อนเลยคุณสมบัติที่ดีของการเป็นนักสืบนะครับคุณจำเป็นต้องมีความจำที่ดีนะฮะ ตอนเช้ากูกินอะไรไปวะโถแค่สถานที่แค่นี้เรื่องกล้วยๆน่าจะใช้เวลาไม่นานมาก แม่งอยู่ตรงไหนวะเอ้าโอ้โหวิ่งตั้งนานกลับมาที่เดิม มันจะมีเสาเว้ยมึงเนี่ยมันเป็นเสาเนี่ยแบบเสาญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวนะเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วแม่งเอ้ยโอ้โหเอาล่ะทีนี้ก็หากระเป๋าฮะกระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋า เอ้ยนี่ไงเจอแล้วกระเป๋าโอ้โหกว่าจะหาก็จนเจอนะโอ้โหแม่งให้มาแค่เบอร์ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากเบอร์กูอยากเห็นหน้าคนจ้างงานกูมากเลยแม่ง อะไรครับพี่มองทำไมครับพี่สงสัยอะไรในตัวผมหรือเปล่าพี่โอ้โห โอ้โหชักมีดเลยโอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันไล่กูไม่พักเลยไปโอ้โหมันไล่วิ่งลูกวิ่งวิ่งลูกวิ่งวิ่งนี่หลบยังไงกูหลบ เฮ้ยมาเจอกูแล้ว เอาพี่ติดบั๊กเหรอฮะพี่ <laughs> เสร็จกูล่ะติดบั๊กเหรอฮะนี่แน่ไงมึงติดนี่ไงติดบั๊กเหรอ เอาเรียกเพื่อนมาช่วยด้วยโอ้โหโอ้โหมีมีดคู่เลยเดี๋ยว 2v1 situation อีกแล้วกูเดี๋ยวโอ้โหเอาหลุดไปแล้วไอ้ยังหลุดไปแล้วเดี๋ยวเฮ้ยถังขยะขอก่อนมามึงมากูมีเกราะป้องกันนะเว้ยมึงอย่านะเอ้ยมาเนี่ยมาทีละคนทีละคนนะทีละคนมามึงมาเดี๋ยวโยนไหม โอ้ยลวกเลยสัสกูเอาไม่โดนขออีกทีนึง ไอ้ถังขยะอุ้ยมีคนยิงปืนยิงปืนเหรอครับยิงปืนเหรอฮะยังไงใครอีกบอกมา โอ้ยปืนอีกแล้วยิงปืนเหรอฮะเดี๋ยวนี่มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย มามึงมามึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมาใครเอาหลบ ดีเอาดิมึงมาอีกทีนึงอีกทีนึงมาจุกและ เป็นไงเล่ามึง พอแล้วเหนื่อยแล้วกูอ่ะจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะเอาถังขยะคู่กายไปด้วยเสมอ <laughs> ที่คุณเห็นว่าตัวละครผมสั่นๆนี่ไม่ใช่ที่กล้องสั่นนะฮะคือตัวละครมันหนาวครับผม <laughs> พี่ชายฉันหนาวมาฮะเราจะนอกลู่นอกทางมากเกินไปแล้วฮะสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้นะฮะก็คือการหาว่าเป้าหมายเนี่ยพักอยู่ที่ไหนนะครับแล้วเราก็ต้องไปสร้างความเสียหายในบ้านเขาให้ครบ100 บาท <laughs> และเราก็ต้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานยืนยันด้วยนะฮะโดยการที่เราไปเอากล้องจาก City Hall นั่นเองครับผมคือตอนนี้เนี่ยเรามีเบอร์โทรศัพท์ของเป้าหมายเราอยู่นะฮะซึ่งผมคิดว่าเราควรจะต้องไปโทรหาเขาดูนะครับส่วนข้อมูลของเป้าหมายนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะนอกจากส่วนสูง178หุ่นผอมผมสั้นสีน้ำตาลโอ้โหมึงกว้างมากคือเดินออกไปได้เจออย่างน้อยๆแล้ว10คนแน่ๆเจ๊เอาใจช่วยผมด้วยนะฮะมึงเป็นใครก่อนผมว่าสิ่งที่เราควรทำเป็นอย่างแรกเลยนะฮะก็คือการลองโทรหาเขาดูก่อนนะครับเพื่อเราจะหลอกถามชื่อเขาได้นะฮะเราจะได้เอาชื่อเขาเนี่ยไปสืบต่อว่าเขาพักอยู่ที่ไหนนะฮะเป็นไงโอ้โหหัวใสแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเอากล้องที่ City Hall ก่อนนะครับผมโอ้ยสั่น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 นี่ไงเจอกล้องแล้วกล้องราคาเท่าไหร่ครับ85โอ้โหแล้วกูมีเงินอยู่98บาทโอ้ยทำอะไรไม่ได้ฮะยังไงก็ต้องซื้อซื้อก็ซื้อ มาได้กล้องมาแล้วฮะไหนลองไปถ่ายคนดูสิ นี่เจอนายแบบแล้วสวัสดีครับลุง ลุงขอถ่ายหน่อยฮะแชะอย่างหล่อครับลุงบอกเลย อุ้ยอุ้ยอะไรครับอะไรครับไอ้กูแค่ถ่ายรูปเองอะไรของมึงโอเคฮะถึงเวลาโทรหาเป้าหมายของเราแล้วครับผมมาเดี๋ยวนะเบอร์อะไรนะ495 9557โอเคเดี๋ยวขอทำเสียงดีๆก่อนฮะ <coughs> เฮ้ยเขาเหมือนจะไม่รับเลยว่ะ ไม่รับว่ะเอาไงเนี่ย ชิบหายแล้วแม่งไม่รับจริงด้วย ถ้าไม่รับโทรศัพท์แบบนี้เนี่ยก็เหลือทางเดียวแล้วนะฮะก็คือการไปเดินหาแบบเรียงคนแม่งเลยว่าใครที่แบบสูง178ผมสั้นสีน้ำตาลแล้วก็ตัวผอมนะฮะเฮ้ยนี่ไงผมสีน้ำตาลไหนดูซิ เหมือนจะไม่ใช่ฮะเนี่ยเขาร่างอ้วนเกินไปนิดหนึ่งครับ นี่ต้องหาแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ยเอามาผมสีสั้นเอ้ยไม่ใช่สีสั้นสีผมสั้นสีน้ำตาลตัวผอมแล้วก็สูง178โอเคไหนดูซิใช่ไหมคนนี้ผมสีน้ำตาลด้วย ขอส่องหน่อยฮะ ผมสีน้ำตาลสั้นสูงเอเวอเรสต์ ผอมไหมไม่ผอมว่ะโอ้ยกำแม่งคนในเมืองไม่มีเป็นร้อยชีวิตนี่จะหาเจอไหมเนี่ยวันนี้มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สิวะเฮ้ยเจอแล้วผมน้ำตาลด้วยดูสิผมสีน้ำตาลสูงว่ะแม่งไม่สูงเอเวอเรสต์สูงแบบสูงเลยเนี่ยเฮ้ยคนนี้ล่ะดูสิ skinny short brown hair average height เฮ้ยหรือว่าจะเป็นคนนี้ เฮ้ยต้องถามชื่อแล้วต้องถามชื่อแล้วสวัสดีครับชื่ออะไรครับผมอย่ามายุ่งเรื่องชาวบ้านได้ไหมโอ้โห ต้องติดสินบนได้ด้วยอ้าวไม่มีตังค์ติดสินบน <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ Do you know this person คุณรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมครับนี่มึงรู้จักตัวเองไหม <laughs> นั่นฉันเองแหละนายมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยผมได้ชื่อเขามาแล้วครับทุกคนอินดิโกกัมมาติโกโปลูโอ้โหชื่อมึงยาวมากหลังจากที่เราได้ชื่อเขามาแล้วนะฮะเราก็ต้องไปหาที่อยู่บ้านเขาก่อนนะครับเพราะเราจะได้รู้ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้มาเนี่ยมันตรงกับเบอร์ของเขาไหมนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ City Hall หรือว่าศาลากลางของเมืองนะครับผมยังไงเนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องมีข้อมูลของประชาชนในเมืองอยู่แล้วฮะเดี๋ยวผมขอหารหัสเปิดคอมก่อนฮะเดี๋ยวรหัสเปิดคอมมันต้องเป็นเอ้ยนี่ไง1921เจอแล้ว1921อ่ะนี่ได้แล้วมามึงมาเลย ไหนวะ ต้องดูโปรไฟล์กล้องวงจรปิดนี่ไง government database ใส่ชื่อ citizen ลงไป มันชื่อว่าอะไรวะลืมแล้ว <laughs> Indigo ใช่ไหมอินนี่เจอแล้ว Indigo Gammaticopoulou ปริ้นออกมาฮะ ไหนลองดูซิ Indigo Gammaticopoulou สูง177เอ้ยแต่มันต้องสูง178นี่ว่าเอาไม่ใช่หมอนี่เหรอนี่โอ้ยแมงไม่ใช่ไอ้ห่านี่เหรอเนี่ยต้องกลับไปหาใหม่เหรอไหนก็ลองโทรใหม่ที่มันจะรับไหมโทรก่อนนะเบอร์อะไรนะลืมแล้ว <laughs> ลืมง่ายจัง495 955โอ้ย9เอ้ย49เอ้ย495 9557โอเค มึงจะรับไหมดูสิ เฮ้ยรับแล้วเว้ย คุยชุงเอ้ยไม่ใช่คุยเคชุงเคชิงเอ้ยสวัสดีครับคุณชื่อว่าอะไรครับไม่บอกกูด้วยเอ้าแต่เมื่อกี้พูดแล้วไม่ใช่เหรอว่าคุณชื่อว่าอะไรอะคุยชุงคุยชุงนี่ผมจำชื่อเขาได้คุณชิงคุณชิงมาเราได้ชื่อเขาแล้วนะฮะเราจะทำการ search ชื่อเขาลงใน database นะครับผมคุณชิง เนี่ยนี่ไงขวยชิงเก๋า คุณขวยชิงเก๋าฮะแล้วชื่อมึงแม่งเสี่ยงมากๆจริงๆ <laughs> เดี๋ยวสปินชื่อก่อนไหนดูซิคุณขวยชิงเก๋านะฮะสูง178 brown eye นี่ไงแล้วก็ที่อยู่บ้านเป็น604 Gomez House โอเคได้เวลาไปเยี่ยมคุณขวยชิงโกแล้วฮะ กดจะให้ลิฟต์พังให้ได้มาแล้วฮะ604อย่าลืมนะฮะเป้าหมายของเราคือการพังบ้านเขาให้ครบ100 บาทนะครับผมเดี๋ยวเคาะประตูก่อนนะ นี่เป็นไง เป็นนักสืบที่มีมารยาทคุณขวยชิงเก๋ามาแล้วฮะ เราต้องไปพังบ้านเขานะครับแต่ว่าเขาอยู่บ้านยังไงเดีย Can I come in and take a look around ได้ไหมขอเข้าได้ไหมฮะไม่ได้ทุกวันนี้ไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้นอ้าว ขอเข้าดีๆไม่ได้ใช่ไหมต้องให้ใช้กำลังใช่ไหมฮะได้เลยมาพังประตูบ้านแม่งเลยเอ้ายังไงเจ๊ยังไงเนี่ยเอ้าเจ๊โยนของเจ๊โยนของเหรอเจ๊โยนของ มาเข้ามาไฟในบ้านเขาจะได้นึกว่าผัวเมียทะเลาะกันมามันโยนของใช่ไหมโยนของเหรอเดี๋ยวหาของโยนบ้างนี่จานขอจานเดี๋ยวอยู่ไหนวะเนี่ยนี่จานโยนของใช่ไหมเจ๊โยน <laughs> มาถึงเวลาทำภารกิจของเราแล้วนะฮะก็คือการทำลายบ้านเจ๊ให้ครบ100 บาทนะครับผมนี่เนี่ย ไหนมีอะไรอีก มีนมด้วยนมมีเบียร์เก็บเบียร์มา นี่นมก่อนโยนขอกินก่อน <laughs> เฮี้ยจริงๆเลยกูเนี่ยโยนเสร็จแล้วนี่เนี่ยโอ้ย เบียร์ใช่ไหมเบียร์ติดเบียร์เหรอฮะติดเบียร์กินแล้วเสียสุขภาพกินทำไมฮะไม่ต้องกินอันนี้ ไหนมีอะไรให้พังอีกไหมมีอะไรให้พังอีกบ้างไหมเอ้ยป้าลุกขึ้นมาแล้วเอ้ยเจ๊ไปไหนเจ๊ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเจ๊ทำอะไรเจ๊เฮ้ยเจ๊กด alarm โอ้ยเข้าบ้านหนีเข้าบ้านเฮ้ยเจ๊มีปืนอ๋อปืนของเล่นนึกว่าปืนจริงโอ้ยตกใจเลยโอ้โหเดินมาทำไมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันมืดจังวะเนี่ยเปิดไฟก่อนเดี๋ยวนะเจ๊ต้องเปิดไฟก่อนเฮ้ยแป๊บนึงสิเดี๋ยวหาของก่อนนี่เจอแก้วแล้วมา ปาไม่โดนครับจังหวะนี้โอ้โหมีอะไรให้ปาอีกไหมเนี่ยกุญแจไม่มีมีอะไรให้ปาไหมปาน้องแมวแม่งเลยโอ้ยปาแมวไม่ได้เอาชิบหายแล้วไม่เหลืออะไรให้ปาแล้ว อะไรวะเนี่ยต้นไม้ค้อนมาค้อนนี่ค้อนเจ๊มาเอาเจ๊เหนื่อยนี่เนี่ยโอ้โห นี่คุณเล่นเฮียอะไรอยู่เนี่ยโอเคฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะทำลายบ้านเจ๊ไปเกิน <laughs> limit แล้วนะจริงๆเขาให้ทำ100กูทำไป232 บาทแล้วคือพูดได้เลยว่าสภาพบ้านคุณชิงตอนนี้คือ
ชิบหายหมดแล้ว
ทีนี้ก็ถึงเวลาถ่ายรูปเป็นหลักฐานไปส่งงานนะครับผม เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปส่งงานกันนะครับก่อนอื่นนะฮะเราต้องใส่ก่อนว่าเป้าหมายของเราพักอยู่ที่ไหนนะครับผมก็604 Gomez House นะครับ1เลยแล้วก็อะไรอีกอะ รูปใช่ไหมเหลือรูปนี่ถ่ายรูปมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยฮะต้องเอาไปส่งที่ใต้ประตูห้อง1601ที่ Novak House โอเค มาแล้วฮะ1601สอดเข้าไปที่ใต้ประตูส่งงาน เรียบร้อยโอ้โห รอฮะรอเงินเข้ากระเป๋าเรียบร้อยฮะเป็นไง โคตรจะ easy money easy case solved ทุกคนฮะในระหว่างที่ผมกำลังนั่งทำเคสอื่นอยู่เนี่ยมันก็มีสิ่งนี้เกิดขึ้นครับผมอุ๊ยอะไรอะ มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น New Murder Case มาแล้วเคสที่เราลอยคอและในขณะนี้ยอดนักสืบเอโดงาวะโคขุนก็รีบมุ่งหน้าไปที่เกิดเหตุโดยทันทีเพราะมีความเป็นไปได้ว่าคนร้ายนั้นอาจจะยังอยู่ในที่เกิดเหตุก็เป็นได้ โคนันตอนต่อไปนักฆ่ากระหายเลือด Bloody Butcher ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่อง และสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการหาชื่อจริงนามสกุลของฆาตกรนะฮะแล้วก็ต้องมีการจับผู้ร้ายให้ได้ด้วยนะครับจับฆาตกร และก็ต้องหาหลักฐานมัดตัวฆาตกรในที่เกิดเหตุนะฮะและก็มีหาที่อยู่ของฆาตกรให้เจอนะครับผมแล้วก็เราก็ต้องหา murder weapon ด้วยนะฮะโอเคจัดไปครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูสถานที่เกิดเหตุก่อนแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นอยู่ที่ห้อง1101นะครับผมห้อง1101ใช่ไหม ห้องนี้ ล็อก แล้วยังไงต่อเราจะเข้าไปยังไงเฮ้ยทำไมกูเคาะแล้วมีคนออกมา ฮะ ฆาตกรยังอยู่ในห้องอยู่เหรอ มึงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจ๊ระวังครับเจ๊มันมีคนอยู่ในห้องฆาตกรอยู่ในห้องครับมากูเตรียมหมัดก่อนเลยใครเปิดมากูซัดหมดอะมึงไม่จะเอาหุ้ย อ๋อคุณตำรวจ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรฮะอ๋อคุณตำรวจมา เคลียร์พื้นที่ในห้องเหรอครับ อ๋อโอเคโอเคผมนึกว่าฆาตกรอยู่ในห้องปะโทปัญหาเนี่ยก็คือเราไม่สามารถเข้าไปในห้องได้นะครับเพราะว่าเราเป็นนักสืบอิสระนะฮะไม่มีใบอนุญาตถ้าเกิดผมเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าผมกำลังทำการบุกรุกอยู่นะฮะสงสัยต้องทำการแอบเข้าไปแล้วเนี่ยขอดูหน่อยสิโอ้ยโอ้โหเปิดอัดหน้ากูเลยเอ๊ะคุณตำรวจครับหิวน้ำเกินไปแล้วเปล่า <laughs> ให้ผมช่วยอะไรไหมฮะ ยังไงเดี๋ยวผมขอเข้าไปสืบหน่อยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นี่ไงฮะผู้ตายเจอแล้วคุณผู้ชายคนนี้ท่าตายสวยมาก <laughs> นั่นเดี๋ยวผมเก็บลายนิ้วมือของพี่เขามาก่อนเลยนะฮะณตอนนี้เนี่ยเรารู้แค่ว่าเขามีลายนิ้วมือ Type 4นะครับผมแต่ยังไม่รู้จักชื่อแท้เขาเลย ดูเหมือนรอยแผลเขาจะโดนฟันหรือโดนแทงด้วยของมีคมนะฮะส่วนเวลาตายโดยประมาณของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 5:30 ถึง 1 ทุ่มวันจันทร์นะครับผม 5:30 ถึง 1 ทุ่มกูทำอะไรอยู่วะเจ๊โยน <laughs> อุ้ยเราเจอกระเป๋าตังค์ของผู้ตายแล้วฮะพ่อหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าอีเลียดสุยทำไมกูเจอแต่คนชื่อจีนๆวะดูเหมือนเขาจะมีเงินกับกุญแจบ้านด้วยนะฮะขอแล้วกันนะ <laughs> นักสืบหรือโจรเนี่ย โอเคอันนี้คืออะไร work ID บัตรทำงานเหรอทำงานเป็น Company Director อยู่ที่ Kimson Corporation โอเคเก็บไปก่อนไหนมีอะไรอีกไหมอุ้ยอันนี้คืออะไรอะ Work Rota อ๋อตารางการทำงานเหรอเข้างาน9โมงถึง5โมงจันทร์ถึงศุกร์โอเคเก็บไปก่อนไหนแล้วเรามาดูลายนิ้วมือในห้องนอนของคุณอีเลียดนะฮะอันนี้ของใครครับ อันนี้ของคุณอีเลียดฮะอันนี้ล่ะ ของคุณอีเลียดเหมือนกันอันนี้ เอ้ยของใครฮะ อุ้ย ลายนิ้วมือผู้ต้องสงสัยนี่ Type D เก็บไว้เลย เราต้องไปหาให้ได้นะฮะว่านี่เป็นลายนิ้วมือของใครนะฮะไม่แน่อาจจะเป็นลายนิ้วมือของฆาตกรก็ได้นะครับเฮ้ยเราเจอกันอีกแล้วขอนะครับดูเหมือนในห้องนอนจะไม่เหลืออะไรแล้วโอ้ยใครวะเฮ้ยใครฮะเฮ้ย เดะ เดะ อ๋อคุณตำรวจปะโทส่วนในห้องทำงานของคุณอีเลียดก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเหมือนกันนะฮะมีแต่โน้ตอันเอ้ยเฮ้ยโน้ตถึงอีเลียดฉันได้จดหมายของนายแล้วขอโทษนะแต่ฉันไม่สามารถให้ footage กล้องวงจรปิดกับใครก็ได้และฉันก็ไม่เห็นผู้หญิงตัวสูงที่คอยสะกดรอยตามใครแถวนี้ด้วยถ้านายเป็นกังวลจริงๆให้กรอกฟอร์ม 59.3D และส่งมาที่ออฟฟิศฉันนะ Building Supervisor เชี่ยคุณอีเลียดโดนผู้หญิงตัวสูงสะกดรอยตามโคตรฮอตนะฮะโหนี่เรากำลังสืบคดีการตายของผู้หนุ่มสุดฮอตอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ god คือตอนนี้นะผมพยายามที่จะเก็บลายนิ้วมือให้ครบทุกอุ้ยหุยของใครก็ไม่รู้อีกแล้ว Type E ชิบหายแล้วมีผู้ต้องสงสัย2คนแล้วฮะตอนนี้แล้วตอนนี้เราเจอกับรองเท้าส้นสูงครับผมรองเท้าส้นสูงไซส์อะไรอะไซส์11ฮะอาจจะเป็นของแฟนคุณอีเลียดก็ได้นะครับผมไม่แน่ว่าหนึ่งในลายนิ้วมือ2อันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นของแฟนคุณอีเลียดอันหนึ่งก็ได้นะครับเอ๊ะแต่ว่าคุณอีเลียดใส่รองเท้าไซส์อะไรอะไซส์11อย่าบอกนะว่าคุณแต่งหญิงไงคุณอีเลียดโอเคฮะตอนนี้ผมมั่นใจมากว่าหนึ่งในลายนิ้วมือ2อันนี้แหละน่าจะเป็นฆาตกรของเรานะครับผมซึ่งทางที่ดีเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะไปสืบจากที่ทำงานของเขาก่อนเลยนะฮะเพราะว่าเบาะแสเดียวที่เรามีตอนนี้เนี่ยก็คือที่ทำงานของเขาแล้วก็เวลาเข้างานของเขานะครับผมนั้นเดี๋ยวเราไปที่ทำงานคุณอีเลียดกันดีกว่าฮะ มาแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว Crimson Corporation แต่ดูเหมือนจะเข้าไม่ได้นะฮะเพราะมันล็อกอยู่นะครับผมต้องหาทางเข้าอื่นแล้วในห้องน้ำนี่มีทางเข้าไหมฮะห้องน้ำไม่ต้องมี ไหนวะ มันจะมีทางแบบอุ้ย นี่ไง ทางเข้าของเราผีช่องแอร์โดดก่อนโดด โดดไม่ขึ้นเป็นห่าปึ๊บจะเอ้ยมาแล้วมาแล้วกูโดดขึ้นมาแล้วถึงเวลาเป็นผีช่องแอร์แล้วฮะก็จะเวฟมาแล้วถ้าดูจากใน map เนี่ยเราต้องไปทางนี้นะฮะแล้วก็ออกซ้ายมันจะไปเข้าห้องนี้พอดีนะครับฮึจุ๊บปุ๊บมาแล้วห้องไขวะนะฮะ อุ้ยกล้องวงจรปิดอุ้ย ไม่เห็นเราใช่ไหม น่าจะไม่เห็นฮะไหนส่องหน่อยอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คือห้องของคุณอีเลียนะฮะนี่คือรหัสคอมพิวเตอร์ของเขานะครับผมไหนขอเช็คหน่อยเอาชัวร์นี่ห้องใครวะเนี่ย ห้องคุณอีเลียดจริงๆด้วยฮะโอ้โหเรียบร้อยเสร็จกูละมาเข้ารหัสคอมคุณอีเลียด5474ไปเดี๋ยวเราจะมาดูอีเมลของคุณอีเลียดกันฮะเผื่อฆาตกรจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้เอ้ยกล้องมีกล้อง security เหรอ เฮ้ยปิดก่อนไหมเนี่ยปิดกล้องก่อนไหมเป็นไงเอาชัวร์มาเดี๋ยวเรามาดูอีเมลกันครับว่าเขาคุยกับใครบ้างนะฮะ เราต้องหาอีเมลที่ดูน่าสงสัยเข้าไว้นะครับผม โหเยอะมากเลยอะ โอ้โหเฮ้ย you have a match โอ้โหพ่อหนุ่มฮอตเล่น Tinder ซะด้วยเฮ้ยอีเมลนี้น่าสงสัยมากครับเขาส่งให้ใครก็ไม่รู้ฮะสงสัยเราต้องปริ้นข้อความออกมาอ่านแล้วฮะ นี่ฮะคุณอีเลียสเขียนถึงใครก็ไม่รู้นะฮะสวัสดีคุณได้มาหาฉันที่อพาร์ตเมนต์เมื่อสักครู่นี้ไหมฉันคิดว่ามีใครสักคนเคาะประตูแต่พอฉันไปที่ประตูมันก็ไม่มีใครอยู่เลยนี่มันครั้งที่3ของอาทิตย์นี้แล้วนะเชี่ยกูว่าคนนี้แหละใช่แน่ๆ stalker ที่ตามคุณอีเลียดอุ้ยคุณอีเลียดมีตู้เซฟนี่ฮะมาดูซิ มีเพชรของคุณอีเลียด อุ้ยแล้วมีบุหรี่ด้วยขอเพชรแล้วกันฮะเอาไปขายจะได้รวย <laughs> อุ้ยอันนี้คือ แฟ้มรายชื่อพนักงานของบริษัทนี้ เฮ้ยไม่แน่ว่า ฆาตกรอาจจะอยู่ในแฟ้มนี้ก็ได้นะครับผมไหนขอดูหน่อยสิ คนนี้คือคุณแมรี่พิธานั้นเดี๋ยวเราเอารายชื่อมารวมๆไว้ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวค่อยมานั่งอ่านทีเดียวเนาะโอเคไหมอุ้ยเฮ้ย คนคนนี้ ลายนิ้วมือตรงกันกับในห้องเลย ผู้ต้องสงสัยหมายเลข1ไหนมาดูคนต่อไปฮะคุณมาร์จานีโอโกโลนะครับผมเก็บไว้ตรงนี้ฮะคนต่อไปฮะคุณเอมมาสมิธนะครับเก็บไว้ฮะคนสุดท้ายฮะคุณลีน่าทากิโอเคหมดแล้วฮะแต่ก่อนที่เราจะออกไปนะครับเราก็ต้องทำการค้นเศษตังก่อนนะครับ <laughs> โอเคฮะตอนนี้เราได้ผู้ต้องสงสัยหมายเลข1มาแล้วนะครับผมเพราะว่าลายนิ้วมือในที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็คือลายนิ้วมือของคุณเจนเซ่นนี่เองฮะเดี๋ยวเราจะไปหาคุณเจนเซ่นกันนะครับ เดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกต นี่กูก่อคดีไป 15,000 เลยแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่กูมีค่าหัว 15,000 เลยเหรอเนี่ยย่าค่าหัวกูเยอะกว่าฆาตกรอีกเนี่ย <laughs> ค่าหัวฆาตกรแม่งพันกว่าบาทเองแต่ก่อนที่เราจะไปบ้านของผู้ต้องสงสัยของเรานะครับเราต้องมาซื้อกุญแจมือก่อนเลยนะฮะเพราะไม่แน่ว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับเราได้นะครับผมไหนดูซิว่าคุณเจนเซ่นเราพักอยู่ที่ไหนนะครับผมตัว J ใช่ไหมเจนเซ่นตัว J นี่ J C เจนเซ่นนี่ C เจนเซ่นมาแล้วไหนดูซิว่าเขาพักอยู่ที่801 Rose Building โอเคฮะไปกันครับ มาถึงแล้วฮะ801 Rose Building ห้องของผู้ต้องสงสัยของเราเคาะเรียกไปหนึ่งที อยู่บ้านปะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันเปิดช้าจัง เหมือนจะไม่ยอมเปิดประตูฮะสงสัยต้องแอบปีนเข้าไปดูแล้วแต่เดี๋ยวก่อนปีนผมขออนุญาตเคาะแบบใจเย็นๆอีกสักรอบนึงก่อนฮะ แม่งไม่มีวี่แววที่จะเปิดประตูให้กูเลย ไหนขอดูหน่อยซิมีคนอยู่บ้านไหม ก็มีนี่ไฟก็เปิดอยู่นี่ได้ไม่ยอมเปิดประตูได้เดี๋ยวกูปีนเข้าบ้านมึงเลย ไม่เปิดใช่ไหมฮะมา ไหนมีคนอยู่บ้านไหมนี่ไงก็มีนี่ไฟแม่งก็เปิด ทำตัวมีพิรุธน่าสงสัยเหลือเกินบ้านหลังนี้ผมว่าเราควรรอให้พวกเขาสองคนนอนกันก่อนไหมฮะคือมีอยู่สองคนเนี่ยแน่ๆหนึ่งคนต้องเป็นคุณเจนเซ่น ส่วนอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครฮะเมื่อไหร่มันจะอุ้ยเฮ้ยปิดไฟนอนแล้วมึงโอเคถึงเวลา stealth โอเคฮะตอนนี้เป้าหมายของเราคือการ หาหลักฐานมัดตัว คุณเจนเซ่นให้ได้นะฮะ หรือไม่ก็ต้องหาหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่าคุณเจนเซ่นนี่แหละเป็นผู้ร้ายนะครับผม อันนี้คือ อ๋อ นี่น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่กับคุณเจนเซ่นนะ น่าจะเป็นแฟนคุณเจนเซ่น คุณหลิงจวง โอเคฮะตอนนี้เรา ไม่รู้แล้วกูอยู่ตรงไหนของกูเนี่ยอ๋ออันนี้เราอยู่ในห้องครัวฮะอันนี้เป็นมีด ไม่น่าใช่ murder weapon นะครับผมเฮ้ยใครวะ เฮ้ยชิบหายแล้วชิบอ้าว แตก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 ไอ้เอ้ยเราขึ้นเราขึ้นโอ้โหแม่งเอ้ยมึงมาเดินดุมๆหาในตอนกลางคืนเนี่ยโอเคฮะเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับตอนนี้ทุกคนเหมือนจะนอนแล้วนะฮะโหแม่งมืดมากเลยต้องเปิดไฟว่ะ ไอ้เหี้ยแต่ถ้าเปิดไฟฉายมันก็จะเอ้ยไอ้เหี้ยอีกแล้วมึงเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอ้มึงทำอะไรของเนี่ย ลุงหลิงจวงทำอะไรคุณเนี่ย ลุงเฮ้ย ไอ้เหี้ยลุงเปิดไฟ เดี๋ยว ลุงเอ๊ะอย่าเพิ่งนะลุงนะลุง ไปไหนของเอ้ยลุงเปิดไฟแล้ว <gasps> ลุงมาทำอะไรวะ ลุงเข้าห้องน้ำ ลุงเอ้ยเอาเห็นกูด้วยโอ้โหอีกแล้วแม่งแตกอีกแล้วไอ้สัสเอ้ยพอละกูไม่ stealth แล้วในเมื่อ stealth มันยากเย็นมากเดี๋ยวกู break in แม่งเลยสัตว์มา มึงเอามากันสองคนเลยทีนี้ชิบหายแล้วเดี๋ยวทีละคนทีละคน เจ๊เหนื่อยแล้วฮะเจ๊กินขนมไหมกินขนมไหม ตัวเบี้ยวเลยสัตว์เดี๋ยวดูซิตรงนี้มีอะไรบ้างมีกระดาษขยำอ่านว่าอะไรอ่ะโอ้โหได้โปรดเขาขอร้องในขณะที่มีดมีแสงวิบวับท่ามกลางแสงไฟได้โปรดฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเองฉันเต้นไปรอบๆเก้าอี้ออฟฟิศที่ฉันมัดเขาไว้ฮ่าฮ่าฉันบอกมันสายไปแล้วล่ะหุยนายไม่ควรให้ตำแหน่งนั้นกับจิวเลยและตอนนี้นายต้องชดใช้ ฮะนี่ใครเป็นคนเขียนเนี่ยเจนเซ่นเป็นคนเขียนเหรอนี่คือเหตุผลที่ฆ่าอีเลียดเหรอไม่ครับไม่ครับเราจะไม่ปักใจเชื่อจากกระดาษแผ่นเดียวแน่ๆคือหลักฐานมันยังไม่มากพอเขาอาจจะแค่ระบายเฉยๆนึกออกไหมปัญหาตอนนี้คือเราไม่รู้ว่า fingerprint อันเนี้ยเป็นของใครเว้ยแต่ว่ากระดาษอันเนี้ยมันเหมือนจะบอกเราเป็นนัยๆว่าเจนเซ่นเนี่ยเป็นคนที่น่าจะฆ่าอีเลียดของเรานะฮะแถมรอยนิ้วมือของคุณลุงหลิงเจียงเนี่ยก็ไม่ตรงกับรอยนิ้วมืออันนี้ด้วยนะฮะซึ่งสิ่งเดียวที่ผมนึกออกนะตอนนี้เนี่ยก็คือคุณอีเลียดเนี่ยเคยอยากจะได้ footage กล้องวงจรปิดในตึกที่เขาอาศัยอยู่นะฮะและถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนหน้าห้องของคุณอีเลียดจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วยนะฮะผมว่าสิ่งที่เราควรทำนะตอนนี้เนี่ยคือการแอบเข้าไปเอา footage กล้องวงจรปิดในตึกที่อีเลียดอาศัยอยู่มาให้ได้ก่อนนะครับเพราะไม่แน่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยอาจจะสามารถจับภาพฆาตกรที่มาฆ่าอีเลียดไว้ก็ได้นะครับถือว่าเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจ โอ้โหกว่าจะหาเจอห้องกล้องวงจรปิดไหนดูซิก่อนอื่นเลยนะฮะต้องหารหัสเปิดคอมก่อนแม่งอยู่ไหนวะเนี่ยผมจำได้อยู่นะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า code breaker นี่ code breaker ซื้อมาเลยอุปกรณ์ชิ้นนี้เหมือนจะสามารถแฮ็กรหัสคอมรหัสตู้เซฟได้อยู่เดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะโชคดีนะเราไปพังบ้านเจ๊ฉิงมาเลยมีตังค์ซื้อเนี่ย อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับมากูกลับมาแล้วถึงเวลาใช้โค้ดเบเกอร์ในการปลดล็อกรหัสนะฮะ อ๋อนี่สินะความเจริญเวลาตายของคุณอิเลียคือ 5:45 ถึง 1 ทุ่มวันจันทร์นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่าวันจันทร์นะช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยมีใครมาที่ห้องอีเลียดบ้างไหมฮะ 5 โมง 6 โมงไม่มีใครมาเลยเฮ้ย คุณเจนเซ่น มาหาคุณอีเลียตอน 6:30 เนี่ยคือผมไม่อยากจะปักใจเชื่อเลยว่าเป็นคุณเจนเซ่นนะมันจะง่ายดายเกินไปหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นเพื่อนรักกันก็ได้นะโว้ยแต่ยังไงเดี๋ยวผมขอแทงไว้ก่อนเลยครับว่าเป็นคุณเจนเซ่นแน่ๆตอนนี้คุณมีหลักฐานมัดตัวฆาตกรในที่เกิดเหตุไหมนี่ไง fingerprint ของเขาไงฆาตกรพักอยู่ที่ไหนพักอยู่ที่ไหนวะลืมแล้ว801 Rose Building Murder Weapon ยังหาไม่เจอว่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรารีบไปคุมตัวคุณเจนเซ่นก่อนดีกว่าก่อนที่เขาจะลงมือฆ่าใครอีก คุณเจนเซ่นพักอยู่ที่ Rose Building ห้อง 801 นะฮะถึงเวลาจับกุมคนร้ายกันแล้วป้าฮะป้ารู้ไหมว่าเพื่อนบ้านป้าเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมด้วยเลยผมนักสืบโคขุนกำลังจะไปจับ ฮะ เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นอีกแล้วเหรอนี่มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ยนี่กูจับไม่ทันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเช็คก่อนเลยว่าเจนเซ่นอยู่บ้านหรือเปล่าถ้าไม่อยู่บ้านน่ะเหี้ยคือมันจะมีโอกาสสูงมากเลยนะถ้าเจนเซ่นไม่อยู่บ้านเนี่ยแม่งจะเป็นแบบ 90% คือเป็นฆาตกรเลยนะเนี่ยและในที่สุดนักสืบโคขุนก็กำลังจะเข้าใกล้ความจริงของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในครั้งนี้เขาจะสามารถจับฆาตกรต่อเนื่องได้คาหนังคาเขาหรือไม่โปรดติดตามชมกันต่อในตอนหน้านะครับตอนหน้าหาอะไรก็เล่นให้มันจบๆไปสิมาแล้วไหนคุณเจนเซ่นอยู่บ้านไหมเฮ้ยเจนเซ่น เพิ่งกลับบ้านเลยไปไหนมา มึงไปไหนมาฮะ ไปฆ่าคนมาใช่ไหมไม่ฮะตอนนี้เรายังเหลืออีกแค่ 10% ที่ยังไม่มั่นใจครับเราจะเอา 10% นั้นมาจากการไปดูที่เกิดเหตุก่อนนะฮะถ้าเกิดเราไปดูที่เกิดเหตุแล้วมันมีลายนิ้วมือของคุณเจนเซ่นเนี่ย แปลว่าแม่งใช่แน่ๆ 100% เลยโอ้โหเรื่องแม่งเพิ่งเกิดแบบสดๆร้อนๆเลยฮะท่านผู้ชมคือคุณตำรวจนี่ยังไม่ได้มาทำอะไรเลยเนี่ยคุณตำรวจเพิ่งมาถึงพร้อมผมเลยเนี่ยโอ้โหสงสัยศพนี้จะเป็นเรื่องใหญ่นะฮะถึงก็ต้องใช้คาถาแยกเงาพันร่างกันเลยทีเดียวโอ้โหเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะฆาตกรอาจจะยังอยู่ในห้องก็ได้นะฮะ ไหนยังไงมีใครในห้องไหม Clear the area ไม่มีฮะฆาตกรไม่อยู่ครับผมเจอแต่ศพอย่างเดียวเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะว่าคนคนนี้เป็นใครมาจากไหนนะครับไหนดูซิอุ้ยขอไป คุณมาจินี่โอโกโร่นะครับผมเป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมงานของคุณเจนเซ่นนะฮะก่อนอื่นเช็คก่อนเลยฮะว่ามีรอยนิ้วมือของคุณเจนเซ่นหรือเปล่านี่ไงเจอแล้วชัวร์ใช่เป๊ะ 100% มึงโดนกูจับแน่นี่กูมาพร้อมกับอาวุธคู่ใจกูด้วยนอนถังขยะเปียกหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า wet garbage ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ที่ใช่แน่ๆคือเจนเซ่นนายนั่นแหละคือคนร้ายในคดีนี้เอาล่ะจงเปิดประตูและยอมมอบตัวซะดีๆเถอะนะนี่เป็นยังไงกูถือถังขยะรอเลยมาใครเอ้าคุณหลิงเจียงคุณมาทำไม คุณเจนเซ่นคุณอยู่ที่ไหนครับ คุณถูกจับแล้วข้อหาฆาตกรรมต่อเนื่องนี่ไงเจอแล้วคุณถูกจับแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งกำลังแปรงฟันอยู่เลย คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะคำพูดของคุณนั้นจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาลและถ้าคุณไม่สามารถจ้างทนายความได้กูก็ไม่หาให้เพราะกูขี้เกียจสิ่งสุดท้ายนะครับก็คือการโทรหาคุณตำรวจโทรหาคุณตำรวจนะครับผมให้มาจัดการคุณเจนเซ่นนะฮะและเราก็เอาแบบฟอร์มไปส่งที่ศาลากลางเมืองนั่นเองมึงจะล็อกประตูทำไมเนี่ยฮะล็อกประตูล็อกประตู เรียบร้อยครับทุกคนไขคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหถูกหมดเลยฮะแต่เราหา murder weapon ไม่เจอนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือฆาตกรที่ลอยนวลอยู่นั้นตอนนี้ไปอยู่ในคุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ยังอยู่กับผมถึงจุดจุดนี้นะฮะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด sub ไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนไว้เจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย